เกี่ยวก่อนพูด ว่าจะให้สิเกี่ยว มันข้างว่าอยากได้จะมาคุยไป
สวัสดีครับสวัสดี มาเกี่ยวเขาหน้าจอมยุทธครับวันนี้ <coughs> หนึ่งคันหนึ่งรำ ไอ้เจียว น้องสาวมัดกระสอบ เจ้าอีหลี ไล่ไม่ตีไล่ยักบาทเนี่ย ทางอุบลไล่ละหกร้อยได้ครับเด้อ ทางขอนแก่นพันสอง กาฬสินธุ์หนึ่งพัน น่าจะแมน แต่ทางอุบลยังหกร้อยครับแต่ว่าเป็นไม่แม่นรถอุ้มนะครับเป็นรถ มัดกระสอบ โอ้เขางามหลาย ผ้าเบิง เขางามครับเป็นนี้ ข้าวสวยมาก หอเทศกาลเจียวร่วงเขาเป็นสีทองครับ เมื่อกี้พี่น้อง เขางามผลผลิตดีผลผลิตดีมาก แล้วก็สวย ทางอุบลยังเป็นรถอุ้มครับยังเป็นรถมัดกระสอบครับยังบ่แม่นรถอุ้ม พูดมาละ หูหยินมาแล้วหูหยินมาแล้วคุณครับ หูหยินมาแล้ว อย่ามาไก่อายได้เอล่ะยองใส่ให้หน้าเด้ ใช่ครับบรรยากาศ นกอีเซลกะ บินซ่อนหา แมงไม้กิน อืม คนมัดน่ะคือ ผู้หญิงนะครับ ผู้สาวนะคนมัดนะ เก่งมากครับแข็งแรงพอครับนั่งนี่อ้ายเป็นผู้อ้ายเป็นผู้ขับน้องเป็นผู้มัด โอ้ย มันจะได้ครับบรรยากาศ ดีล่มค่อนข้างแห้งครับ โอ้โห หอม กลิ่นฟาง แม่นปะครับ หอมกลิ่นฟาง ปลายุสากับหลายได้ครับสานี่เนาะ ปลาหลายครับสานี่ บ่ว่าจะเป็นปลาคอปลาเข็ง ต้มใส่ผักกระแยงครับ สำหรับปีนี้ผลผลิตถือว่าดีครับ ชีวิตชาวนาคงจะลืมตาอาปากได้สักระยะหนึ่ง พอไข่แน่ ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นี่แหละครับวิถีชาวบ้านวิถีชาวนาโอ้กระสอบพังกระสอบพังแล้ว กระสอบเฮียกระสอบเฮีย กระสอบล้นครับผม ปีหน้ามาว่ากันใหม่ปีนี้ ใกล้จะจบแล้วล่ะครับ หลังจากจบนี้เฮาก็สิหาน้องลงปลากันละบัดนี้ เอาแบกประธานแบก ประธานแหล่ครับ โอเค สวัสดีครับ